นะครับรอบนี้ถ้ามีสิ่งผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยน้องทุกท่านไปด้วยนะครับรอบนี้ก็ลากันไปก่อนก็สวัสดีครับ
เพนกวินกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วดูดิ อ่ะรอเพื่อนปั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 นดูเขารอเพื่อนเนี่ย นั่นแน่ น่ารักจังเลย รอเพื่อนก่อน เขารอเพื่อนก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายเพนกวินบ๊ายบาย
เดินค่ะลูก ไปเร็วๆค่ะแม่ แม็กไป อย่าแวะที่แม็กเลย แม็ก แม็ก แม่จะตัดตอนแค่นี้ มาลูกมาชาชัย
นี่ตัว ทำไมหนูไม่บายทำไมไม่ได้บายเราอะ
อิ่ม อิ่มมากเดินไม่ไหว
เดินเร็ว
เดิน ไป
เอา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  แม่หัวมีไม่เข้า
ยก
เร็ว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 เดิน เอาเดินดิจะกินเด็กไม่ได้นะอ้าว
อ้าวประตู
แล้วหิวแล้วจะกินเด็กแล้วเรียบร้อย เด็กคนไหนจะเป็นเหยื่อ มาทางนี้ดิเฮ้ย
โอ้ยจะมากินชุดแดงเหรออย่านะ
มาทางนี้ดิ อ่ะมึงก็วนไปทางนู้นดิ
เจอมา โอ้ยแม่งแข็งว่ะ นาทีมันไปข้างบนได้ยังไงมันมีขอบ
จะไปได้ยังไง ก็เดินดิเฮ้ย หลอนอะไรเนี่ยฮะ
นะเจอตัวแรงหรือไง นี่แม่แรงกว่าแม่แรงกว่าเว้ย มานี่ขึ้นมาข้างบนดิ
เดินไปเลย
เดิน
แม่มันแข็งจริงๆว่ะ
เดิน
โอ้ย แม่เห็นที่แข็งเลยเราอ่ะ
เดินเร็ว
ไปทั้งคู่เลยเรา
ถ้าเสร็จแล้วไปดูที่แช่น้ำตรงนั้นต่อนะ